อ้าววันนี้อยู่กับพี่เคอีกแล้วนะครับพี่เคครับท่ามกลางกองแผ่นเสียงคอลเลกชันกว่า40,000แผ่นของพี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ทราบว่า
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ทราบว่ามีแผ่นไหนที่รู้สึกว่ามีความประทับใจหรือแบบรู้สึกแผ่นนี้มีคุณค่าต่อจิตใจมากเป็นพิเศษเลยไหมฮะ
อ๋อต้องมีสิครับต้องมีแน่นอนเลย
สักแผ่น อ่า
อัลบั้ม ชุดนี้ครับ
อืม
Grand X
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
มันยังไงครับพี่
ก็เป็นเพลงที่มันมีความทรงจำดีๆอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ก็คือเพียงสบตาครับได้พบสบตา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ฮะนั่นแหละฮะ
อ๋อ โอเคโอเคนึกออกนึกออก
อัลบั้มชุดนี้ครับใช่ฮะแล้วก็มีอีกหลายเพลงที่ต้องบอกว่าเป็น ฟิวชั่นดีๆซึ่งสามารถนำเอาไปต่อกับบทเพลงที่มีความเป็น ฟิวชั่นมีความเป็นดิสโก้ได้ถ้าคุณมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าคุณเป็น คนที่มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่พอสมควรครับ <laughs> เพียงสบตา Grand Ex